เป็นอีกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำคู่แข่ง 2-0 ตั้งแต่ครึ่งแรก แต่กลับจบลงด้วยผลเสมอ หลังคืนวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา พวกเขาทำได้เพียงบุกไปเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ โดยปีศาจแดงออกนำไปก่อน 2 ประตู จากเจดอนซานโชนาทีที่ 7 และมาคัสแรดฟอร์ดนาทีที่ 44 ก่อนที่ครึ่งหลัง พวกเขาจะโดนขับไก่ทำเกมรุกใส่ตลอดทั้งครึ่งจนมาเสียประตูจนได้จากเปโดปอโลนาทีที่ 56 และซอนเฮืองมินนาทีที่ 79 จบเกมด้วยการแบ่งไปคนละ 1 คะแนนจริงอยู่ที่ 1 แต้มที่ได้มันอาจจะไม่เสียหาย แต่มันน่าเสียดายจริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมแมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นได้ให้คะแนนเหล่าพลพรรคเรดเดวิลไว้ดังนี้ผู้รักษาประตูดาบิดเดเกอาได้ 7 คะแนน ถึงแม้ลูกเท้าจะไม่ใช่ของถนัดของมือกาวชาวสเปนรายนี้ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปฏิกิริยาในการป้องกันประตูของเขาดีมากๆ ซึ่งเกมเมื่อคืนนี้ก็มีจังหวะเซฟสวยๆโดยเฉพาะลูกโหม่งของอีวานเปริซิชในช่วงครึ่งหลังแบ็คขวาอารอนวานบิสซากาที่ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องก็เริ่มกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง เกมนี้อยู่ในมาตรฐานของเขาไม่ดีและไม่แย่จนเกินไปได้ไป 6 คะแนน ด้านฝั่งซ้ายดิโอโกดาโลเป็นอีกหนึ่งเกมที่ออกสตาร์ททางฝั่งซ้ายและโยกกลับไปเล่นฝั่งขวาในครึ่งหลัง ดาโลมีส่วนในการเสียประตูที่ 2 หลังปล่อยพื้นที่ว่างให้ซนทำประตูได้โล่งๆ โดยได้ไป 6 คะแนน คู่เซนเตอร์วิกตอร์ลินเดเลิฟได้ไป 7 คะแนน โดยรวมถือว่าไม่มีปัญหาใดๆ แถมมีส่วนร่วมในประตูขึ้นนำ1-0 ขณะที่คู่ขาของเขาลุคชอเป็นแข้งเพียงรายเดียวที่ได้ 8 คะแนนมากที่สุดในสนาม ชอเล่นได้อย่างเนียนตา และเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อเขาลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยูไนเต็ดยังคงไม่เคยแพ้ใคร กองกลางคาเซมิโร่ได้ 6 คะแนน ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมที่ฮาร์ดแมนชาวแซมบ้าไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามการมีเขาอยู่ในสนามก็ช่วยสร้างสมดุลในแดนกลางได้เป็นอย่างดี ส่วนคริสเตียนอีริคเซนที่กลับมาเยือนทีมเก่าได้ไป 7 คะแนน โดยคำนิยามสั้นๆ ของเขาในเกมนี้ก็คือคำว่าธรรมดาแสนวิเศษ แต่น่าเสียดายที่แข้งวัย 31 ปีอยู่ในสนามได้เพียง 1 ชั่วโมงก็โดนเปลี่ยนตัวออก ซึ่งหลังจากนั้นแดนกลางของทีมก็แย่ลงอย่างเห็นได้ชัด กัปตันทีมบรูโน่เฟอร์นันเดสได้ 7 คะแนน หลังสลัดเดี่ยงลงสนามในเกมนี้ได้สำเร็จ เจ้าตัวก็ยังคงเป็นที่พึ่งในแนวรุกอยู่เช่นเคย วันนี้ทำไป 1 แอสซิสต์จากจังหวะวางบอลยาวจากแดนตัวเอง ไปให้มาคัสแรดฟอร์ดทำประตูที่ 2 และเกือบจะทำประตูได้ในครึ่งหลัง แต่ยิงไปชนคานอย่างน่าเสียดาย ส่วนแนวรุกอันโตนี่ทางฝั่งขวาได้ 6 คะแนน ต้องยอมรับว่าเกมนี้เจ้าตัวค่อนข้างเงียบ แต่ประตูที่ 2 ที่ทีมยิงได้ก็มาจากการแย่งบอลของเขา ก่อนส่งต่อให้บรูโน่วางบอลยาว ฝั่งซ้ายเจดอนซานโชผู้ทำประตูแรกในเกมได้ 7 คะแนน ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวยิงได้ก็ทำให้เขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าเลี้ยงกล้าลุย โดดเด่นพอสมควรในครึ่งแรก ถึงขนาดที่แมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวยังบอกว่านี่น่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้แล้ว และหน้าเป้ามาคัสแรดฟอร์ดได้ 7 คะแนน เกมนี้สวมบทพระเอกในครึ่งเวลาแรก โดยทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แต่ครึ่งหลังเมื่อถูกโยกไปยืนเป็นปีกซ้าย ก็ทำให้ความอันตรายของเจ้าตัวลดน้อยลงไปหน่อย แต่โดยรวมก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ ส่วนตัวสำรองอองโตนี่มาเซียลและไทเรลมาเลเซียได้ 4 คะแนน ด้านวอลเวกฮอตกับเฟสได้ 5 คะแนน